เพราะถูกโกงที่ดิน ตาพรจึงต้องหอบเมียและลูกที่พิการออกมาเร่ร่อน แต่เป็นบุญได้รับคัดเลือกผู้สมควรได้รับบ้าน ตามโครงการบ้านท้องถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชัน แปดสิบสี่ พรรษา จนได้มีที่พักอย่างมั่นคง แต่ไม่นานเมียคู่ชีวิตก็มาด่วนจากไปด้วยโรคมะเร็ง ทิ้งตาพรให้ต้องแบกภาระเลี้ยงดูกบ ลูกชายคนเล็กที่พิการแต่กำเนิดเพียงลำพัง ด้วยอาชีพทำสวนมะลิ แต่เพราะมีอาการแพ้สารพิษจึงต้องเลิก และหันมาเปิดแผงเช่าบูชาพระเล็กๆ
เขายึดไปหมดแล้ว นั่น ก็เพราะวันนี้เล่าให้ฟังเลยที่ นาเขาให้สองไร่ไว้ก็นี่กันตอนหลังนี่ลูกชายเขามาโกงคืน ก็คือมันไม่สลักหลังนั่นเอง แต่ตอนนาจะตายเขานอนตายเฉยๆไม่เจ็บไม่ป่วยทั้งนั้น อันนี้ก็ตอนหลังนี่มันแก่แล้วไม่ไหวเดินมานี่ ก็คิดจะมาทำผักทำอะไรมั่ง แล้วก็ทำมะลิมั่งมันพอหากินได้ใช่ไหม ทำภาษาคนแก่ อันนี้ก็ ทำมะลิก็ไม่ไหว ยามันแก่แล้วไม่ไหวอีก แล้วมาขายหวยแล้วก็มาขายถั่วแระบ้าง คราวนี้พอดีพวกบ้านก็มาเสียใช่เนี่ย คราวนี้ก็ยิ่งรายใหญ่เลยหากินไม่ค่อยไหว เขาคัดเลือกแล้วไง ว่าคนนี้จนที่สุดนะ จนที่สุดที่นี่จะได้นะ คือว่าไม่มีที่ดินไม่มีอะไรเลย เขาจึงจะคัดให้
เพราะอะไรคุณตาถึงขอบ้านเทิดไทย
คือว่ามีพวกพวกแนะนำ บอกขอบ้านเถิดไทยเถอะต่อไปบ้านเราก็ไม่มีอยู่อยู่แล้ว
ธรรมรงค์ พรหมสอนหรือกบมีร่างกายที่พิการ แขนขาลีบ ตามองไม่เห็น และพิการทางสมองตั้งแต่กำเนิด กว่า สามสิบห้า ปีที่กบต้องอยู่ในสภาพเช่นนี้ ทุกวันต้องถูกทิ้งไว้ในบ้านเพียงลำพัง มีเพียงวิทยุเก่าๆที่ตาพรเปิดทิ้งไว้ ให้คอยเป็นเพื่อนลูกชาย ยามออกไปทำงานหาเงิน เมื่อกลับมาต้องรีบพาลูกชายอาบน้ำ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ครั้ง เพราะเมื่อมีอาการร้อน กบก็จะร้องงองแง พออาบน้ำเสร็จก็จะสดชื่น อารมณ์ดี ส่วนข้าวปลาก็กินไม่ได้ กินได้แค่นมกระป๋องที่ต้องชงใส่ขวดไว้ให้
ก็ธรรมดาเนี่ย หน้าเวลาเราจะไปหากินก็ปล่อยเขาไว้ เวลาเรากลับมาก็ อาบน้ำอาบท่าเงี้ยแล้วชงนมให้กินยังไง แต่เนี้ยเขาอยู่ได้แล้ววันวันนะ เวลาเขาหิวเขาก็มา ร้องเท่านั้นเองบางครั้งต้องเปิดเพลงก็ไว้แต่ตอนนี้เพลงมันหมดแล้วนะอันนั้นก็เหวี่ยงกันนะ แต่ก่อนนี้ไอ้นั่นมันมีไงไอ้สายอากาศใช่ไหมที่มันทุ่ม มาเอามาหนุนหัวแล้วก็หักหมด ก็ต้องทำอย่างงี้มัน ตอนนี้วิทยุมันขัด เลยก็เสียอยู่ ก็ไม่ได้ฟังแล้วตอนนี้
แม้ร่างกายและสมองไม่สมประกอบ แต่สองมือก็คอยไขว่คว้าหา ขอรับไออุ่นจากตักผู้เป็นพ่อ หากสิ้นบุญไปแล้ว ตาพรหวังเพียงว่าลูกๆอีกสองคนที่อยู่กรุงเทพ จะกลับมารับน้องสุดท้องที่พิการไปอุปการะ แต่หากไม่ หนทางเดียว คงต้องพึ่งสถานสงเคราะห์ให้ที่พักพิงและดูแลลูกชายต่อไป
ถ้าพี่ชายเขา สงสารมันก็คงก็คงจะมาเลี้ยงอะนะถ้าไม่สงสารก็นะคอมมูนิตี้ก็ ก็ต้องไปอย่างนั้นนะเนาะ ทางหมอเขาคงไม่ไว้อย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพื่อให้กบได้มีความสุขกับเสียงเพลงจากวิทยุที่ได้ฟังเป็นประจำทุกวัน ทีมงานรายการสะท้อนชีวิต จึงได้เป็นตัวแทนคณะผู้บริหาร บริษัท เค ซี ที วี นครสวรรค์ มอบวิทยุแทนเครื่องเก่าที่พัง จนใช้การไม่ได้แล้ว และนมกระป๋องอีกจำนวนหนึ่ง ให้กับกบและตาพร เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น